ในสมัยนั้น ภิกษุที่แยกย้ายกันไปประกาศพระศาสนาได้ไปในทิศทางต่างๆกันในชนบทต่างๆกัน เมื่อมีใครต้องการบรรพชาอุปสมบทก็ต้องนำมาเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อให้พระพุทธเจ้าประทานบรรพชาอุปสมบทเป็นความลำบาก ฉะนั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงปรารภถึงความลำบากในข้อนี้ได้ทรงอนุญาตให้พระสาวกเป็นผู้บรรพชาอุปสมบทเองได้ ด้วยได้ตรัสอนุญาตให้ผู้ที่ประสงค์จะบรรพชาอุปสมบทปลงผมและหนวดก่อนนุ่งห่มผ้ากาสายะคือผ้าย้อมน้ำฝาดทำผ้าเฉวียงบ่าข้างหนึ่งไหว้เท้าภิกษุทั้งหลายนั่งกระยงประคองอัญชลีแล้วนำให้กล่าววาจาถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ วาระที่หนึ่งวาระที่สองวาระที่สามก็เป็นอันอุปสมบทเป็นภิกษุได้ด้วยพิธีเพียงเท่านั้น วิธีนี้เรียกว่าติสรณคมนอุปสัมปทา